สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศที่ วันนี้ก็เรามาเล่าสู่กันถามนะครับเล่าสู่กันฟังนะท่านผู้ฟังนะครับหลายๆท่านอาจจะเคย ไปฟังนะครับว่าธรรมะคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านสักหน่อยหนึ่งครับท่านผู้ฟังนะครับ ธรรมะคือสิ่งที่มี ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่อยู่ในอำนาจ บังคับบัญชาของใครเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นธรรมะ และธรรมะ มีสองส่วน ก็คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นและไม่รู้อะไรเลยเป็นรูปธรรมส่วนสภาพธรรมอีกอย่างหนึ่งเป็นนามธรรมเพราะเหตุว่าไม่มีรูป ร่างถ้าโลกทุกส่วนมีรูปธรรมจะเดือดร้อนไหม ฝนจะตกน้ำจะท่วมไฟจะไหม้ไม่มีสภาพรู้ธาตุรู้ไม่มีการเห็นการยินจะไม่เดือดร้อนใดๆเลยแต่เพราะว่ามีธรรมะหรือธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเมื่อเกิดขึ้นต้องรู้ไม่รู้ไม่ได้เป็นธาตุรู้เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดต้องรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด เช่นขณะนั้นมีเสียงปรากฏได้ เพราะมีสภาพได้ยินเสียงนั้น สามารถได้ยินเสียงนั้นทั้งที่เสียงไม่มีรูปไม่มีร่างแต่มองก็ไม่เห็น สภาพได้ยินเสียงนั้นสามารถได้ยินเสียงนั้นทั้งที่เสียงไม่มีรูปร่างมองไม่เห็นแต่ถ้ารู้ก็คือนามธาตุสามารถได้ยิน เพราะฉะนั้นนามธาตุเป็นธาตุที่ไม่มีรูปร่างสันฐาน แต่วิจิตรหลากหลายมากเริ่มจากการเป็นสภาพรู้ แต่สภาพรู้ต้องไปขยายเป็นประเภทต่างๆอีกมากมายเพราะฉะนั้น ก็ทราบว่าธรรมะที่เกิดมีลักษณะแตกต่างกันเป็นสองอย่างคือ นามธรรมและรูปธรรมนามธรรมเป็นสังขารหรือเปล่านามธรรมก็เป็นสังขารรูปธรรม เป็นสังขารหรือเปล่ารูปธรรมก็เป็นสังขาร นะครับหลายๆท่านบอกว่าสังขารคืออะไรคือการปรุงแต่งนะท่านผู้ฟังนะครับ ผมไปอ่านมาให้ท่านฟังนะครับแต่นะครับหลายท่านอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือสภาพ ผมไปฟังนะครับของหลวงพ่อพุทธทาสนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมวิเคราะห์ให้คุณเลยนะครับ โดยหลวงพ่อพุทธทาสนะครับ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้นะท่านผู้ฟังนะครับ หลวงพ่อพุทธทาส ท่านกล่าวว่าธรรมะคืออะไร นะ ก็คือนะฮะหลวงพุทธทาสนะครับท่านกล่าวว่า ธรรมะคือการกระทำที่ถูกต้อง ของความเป็นมนุษย์ ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของตน นะนี่คือธรรมะนะครับ ฟังอีกรอบหนึ่ง คือการกระทำที่ถูกต้อง ของมนุษย์ตนทุกขั้นทุกตอนของวิวัฒนาการของตนนะครับท่านผู้ฟังนะครับ ผมได้คำนี้นะฮะ การกระทำที่ถูกต้องของมนุษย์นะท่านผู้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามา เอาแต่ละคำนะครับมาให้ ท่าน ลองวิเคราะห์กันดูนะท่านผู้ฟังนะครับ การกระทำนะครับ ผมก็วิเคราะห์นะฮะไปที่ตื่นนะครับ ที่ถูกต้องเนี้ยนะครับผมวิเคราะห์ไปที่รู้นะครับ การเป็นมนุษย์นะครับผมวิเคราะห์ไปที่เบิกบานนะครับ ธรรมะก็คงความหมายคือรู้ตื่นเบิกบานนะฮะของ วิเคราะห์จากนะครับ จิตของผมนะท่านผู้ฟังนะครับ นะครับความหมายก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องการเป็นมนุษย์ ของตนทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของตนนะท่านผู้ฟังนะครับ ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ การกระทำถ้ารู้จากการกระทำนะครับถ้าคุณรู้จาก ตื่นนะฮะทั้งกายและใจนะครับความรู้ความถูกต้องนะฮะของมนุษย์ มนุษย์เนี้ยนะคือมีจิตใจสูงนะท่านผู้ฟังนะครับลองนะฮะถ้าไม่ ท่านไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับลองไปวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับ โดยผมเล่าให้ฟังนะฮะผม ไปฟังของหลวงพ่อพุทธทาสนะครับเรามาเล่าสู่กันฟังกันเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อพุทธทาสนะครับท่านวิเคราะห์ไว้นะครับ นะ การกระทำที่ถูกต้องเป็นมนุษย์ของตนทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการนี้มีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ฟังนะครับ ก็มีทั้งหมดมี5ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็รู้จักตัวเองนะท่านผู้ฟังนะครับ นะการกระทำถ้ารู้จักตัวเองนะเช่นการกระทำอะไรนะครับคิดดีนะฮะทำดีนะฮะหลายๆท่านบอกว่าคิดดีทำดีเนี่ยเป็นลักษณะของมรรค8นะท่านผู้ฟังนะครับ รู้จักตัวเองนะครับมาศึกษาปฏิบัตินะครับ ความเป็นมนุษย์ที่จิตใจสูงนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆทำทุกวันนะครับ ท่านก็เป็นนะ การตื่นของคุณนะฮะนี่คือการตื่นนะครับ ส่วนข้อ2นะครับ ท่านบอกว่าเชื่อตัวเองนะท่านผู้ฟังนะครับ อย่าลืมนะครับความเชื่อท่านก็ยังแยกนะครับถ้าเชื่อโง่ๆก็ยังเป็นโง่ๆอยู่แต่เชื่ออย่างฉลาดฉลาดนะท่านพูดแบบตรงๆกันเลยนะครับ เชื่อที่ท่านนะเห็นพระพุทธเจ้านะครับท่านคำสอนจากพระพุทธเจ้า ท่านเชื่อก็สิ่งที่ดีนะครับ ว่านะฮะถ้าหลายคนบอกว่าง่ายไหมมันไม่ง่ายท่านผู้ฟังนะครับความเชื่อ นะบางคนก็ยังเชื่อโง่ๆอยู่นะครับ เชื่อในสิ่งที่ไม่มีนะอย่างเช่นเชื่อทั้งที่เรานับถือศาสนาพุทธนะครับเราก็ยัง นะฮะบางท่านก็ยังนับถือผีอยู่นะท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าท่านเชื่อตัวเองว่าสิ่งไหนดีนะครับ ถ้าท่านเป็นมนุษย์แล้วนะครับโดยสมบูรณ์นะ ท่านก็จะเชื่อตัวเองในสิ่งที่ดีๆแน่นอนนะท่านผู้ฟังครับ ส่วนข้อ3นะครับ นี่คือการบังคับตัวเองนะท่านผู้ฟังนะครับ นะครับหลายๆคนบอกว่าต้องบังคับตัวเองด้วยใช่ไหมครับ ใช่ ถ้าคุณบังคับ ตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้ากิเลสฝ่ายต่ำนะครับ ก็จะแบ่งเป็นนะครับกิเลสก็จะมีฝ่ายสูงฝ่ายต่ำด้วยท่านผู้ฟังนะครับ ฝ่ายสูงก็จะเป็นมรรค8ฝ่ายต่ำก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือมรรค8นะครับ ท่าน ความเห็นถูกต้องนะครับท่านอาจจะเห็นความเห็นผิดก็ได้นะท่านผู้ฟังนะครับถ้าคุณก็ลองบังคับตัวเองดูนะฮะนี่คือบังคับตัวเองยังไงนะครับท่านตื่นขึ้นมานะครับโดยท่านรู้ท่านว่าถ้าตื่นขึ้นมาถ้ารู้จักบังคับตัวเองในทางที่ดี นะครับทุกวันนะครับ นะท่านก็จะเป็น ทุกอย่างก็ต้องบังคับนะท่านผู้ฟังนะครับ ถ้าท่านหลงเมื่อไหร่นะฮะ ท่านหลงไปแล้วหลงนานด้วยนะครับนี่คือนะครับที่ผมเล่าสู่กันฟังนะครับ บังคับตัวเองบังคับแบบไหน ผมคงไม่ต้องบอกนะครับว่าการบังคับตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอเพื่อนฝูงไป โดนเพื่อนฝูงบังคับก็ไปตามเขาเรื่อยๆนะครับ ถ้าได้เพื่อนดีก็ดีไปนะฮะถ้าเพื่อนเลวก็ส่วนมากมันจะชักชวนกันนะครับ กงเหล้านะอุตส่าห์เราทำดีมานานนะครับแต่เพื่อนชวนแป๊บเดียวไปซะแล้วนะฮะ <laughs> เนาะตาดูฟัง ส่วนข้อ4คือพอใจกับตัวเองนะครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีนะ คงจะไม่เสียชาติเกิดเนาะท่านผู้ฟังนะครับ นะครับ ถ้าท่านพอใจตัวเองรู้จักตัวเอง เชื่อตัวเองบังคับตัวเองได้มันก็มีความสุขนะครับเป็นหน้าที่นะครับหลายๆคนบอกว่า นะครับหน้าที่แต่ละคนนะครับทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับ หลายๆคนบอกว่าใช่เหรอใช่ครับ คุณเป็นคนขับรถ คุณก็ขับรถดีที่สุดคนเป็นนายธนาคาร นะ คุณก็เป็นนายธนาคาร ที่ดีที่สุดนะครับ คนเป็นพ่อค้าคุณก็เป็นพ่อค้าที่ดีที่สุดนะ ไม่เอารัดเอาเปรียบเกินไปนะครับ ซื้อสินค้ามา100นะครับไม่บางคนก็เอากำไรทั้ง 200-300% เนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะท่านผู้ฟังนะครับ ถ้ารู้จักตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับรู้จักกิเลสนะท่านผู้ฟังนะครับ ว่าเฮ้ยความอยากความคิดความเหงาความถือตัวเห็นผิด ความลังเลความหดหู่ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยนะครับละอายต่อบาป นะครับละอายต่อการกระทำต่างๆเนาะท่านผู้ฟังนะครับสุดท้ายก็ลงไปที่ข้อ5นะท่านผู้ฟังนะครับ ท่านก็จะเห็นนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้แต่ตัวเราเองยัง ยกมือไหว้ตัวเองนะครับนี่คือข้อ5นับถือตัวเองนะท่านผู้ฟังนะครับ หลายๆคนก็คง นะครับโอ้โหไม่รู้จะทำอะไรนะฮะทำแต่สิ่งร้ายๆมาตลอดนะครับชีวิตเลยนะฮะแม้แต่ตัวเองก็ไม่กล้ายกมือไหว้นะท่านผู้ฟังนะครับ ก็เอามาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับรวบรวมนะครับ ของท่านพุทธทาสมาให้ฟังเนาะประมาณสัก10กว่านาทีนะท่านผู้ฟังนะครับไม่รู้ว่าประมาณ10หรือไม่ นะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับท่านผู้ฟังนะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะ นะครับ ท่านจะพบความสุขนะครับท่านผู้ฟังนะครับกับ ธรรมะคืออะไร โดยท่านพุทธทาสนะครับ ก็คือการกระทำที่ถูกต้อง แก่ความเป็นมนุษย์ตนทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของตน นี่คือ ธรรมะคืออะไรครับท่านผู้ฟัง วันนี้สวัสดีครับ